เรื่องเล่า 3 นาที สาระดีๆ การเงินการคลัง วันนี้เสนอตอน การจัดฝึกอบรมแบบออนไลน์ การจัดฝึกอบรมแบบออนไลน์นะคะ หมายถึงลักษณะการฝึกอบรมที่มีวิทยากรบรรยายสดผ่านโปรแกรมออนไลน์ค่ะ โดยวิทยากรสามารถโต้ตอบเข้ากับผู้เข้ารับการอบรมได้ หรือมีการสื่อสารในลักษณะ2ทาง ซึ่งจะแตกต่างจากการอบรมในรูปแบบ e-learning นะคะ ที่จะเป็นการบันทึกวิดีโอของวิทยากร และอัปโหลดผ่านสื่อออนไลน์ โดยผู้เรียนเนี่ยสามารถเข้าเรียนได้ทุกเวลา ซึ่งจะไม่สามารถเบิกค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมได้ค่ะ การฝึกอบรมแบบออนไลน์ หน่วยงานสามารถเบิกค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมได้ ตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม การจัดงาน และการประชุมระหว่างประเทศ ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2555 จำนวน 15 รายการค่ะ ตัวอย่างกรณีศึกษานะคะ กรมบัญชีกลางได้จัดโครงการฝึกอบรมแบบออนไลน์จากส่วนกลางและถ่ายทอดสด กลุ่มเป้าหมายเป็นบุคลากรของกรมบัญชีกลาง โดยให้บุคลากรของหน่วยงานเข้าร่วมการรับฟังการฝึกอบรม ณ สำนักงานคลังเขต และสำนักงานคลังจังหวัด การเบิกค่าอาหาร ค่าอาหารว่างและเครื่องดื่มสามารถเบิกจ่ายได้หรือไม่ การเบิกค่าอาหาร ค่าอาหารว่างและเครื่องดื่มได้ เฉพาะบุคลากรของกรมบัญชีกลาง ผู้ที่เข้ารับฟังการบรรยายในห้องฝึกอบรมเท่านั้นนะคะ ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม การจัดงาน และการประชุมระหว่างประเทศ ที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2555 ข้อ 15 ในโครงการหรือหลักสูตรการฝึกอบรมที่มีการจัดอาหารให้แก่บุคคลตามข้อ 10 ให้ส่วนราชการที่จัดการฝึกอบรมสามารถเบิกจ่ายค่าอาหารได้เท่าที่จ่ายจริงเท่านั้นค่ะ หากกรณีได้รับการอนุมัติให้เดินทางเข้ารับการอบรมณสำนักงานคลังเขต ซึ่งมีความจำเป็นที่เราจะต้องนอนพักค้างแรม เราสามารถเบิกค่าเช่าที่พักได้ตามหลักเกณฑ์และอัตราตามข้อ 16 อัตราตามบัญชีหมายเลข 2 และบัญชีหมายเลข 3 และสามารถเบิกค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทางได้ค่ะ โดยให้นับตั้งแต่เวลาออกเดินทาง ตั้งแต่ออกจากสถานที่ปฏิบัติราชการปกติหรือที่อยู่ กลับถึงสถานที่ปฏิบัติราชการปกติหรือที่อยู่ แล้วแต่กรณีนะคะ โดยให้นับ 24 ชั่วโมงเป็น 1 วัน ถ้าไม่ถึง 24 ชั่วโมง หรือเกิน 24 ชั่วโมง และส่วนที่ไม่ถึง 24 ชั่วโมง หรือเกิน 24 ชั่วโมงนั้น เกิน 12 ชั่วโมง ให้ถือเป็น 1 วันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฟังง่าย กระชับ ได้ความรู้กับกูรูการเงินการคลัง